วิดีโออ่ะทีนี้ถ่ายวิดีโอ
มา โอ้ยพาลูกไปนั่งคุณโน่น ร้องเพลงอะ
อ่ะ
ไอ้มันขยับอีกไอ้
นี่ไง
ทางนี้ ไอ้หันหน้าทางโน้นไอ้หันหน้าทางโน้น
หรือยัง สวัสดีค่ะ วันนี้
มาอันที่อะไรอ่ะ
วันเสาร์ที่ 16 กันยายน 2560 นะคะ เป็นวันเกิดน้องไออายุ 4 ปี
มันไม่เห็นนี่เลยนี่ไอ้มานั่งพี่
ตอนนี้ 4 โมงอ่ะไอมานั่งตรงนี้
ไอ้มานั่งนี่
หันหน้าไปทางหน้าสุด โอเค น้องไอจะเป่าเค้กค่ะ แต่หัววันเลย เพราะว่าน้องไออยากกินเค้กใช่ไหมคะ
ใช่
วันเกิดใครวันนี้
มันก็หนู
กี่ขวบคะ
สี่
มีความสุขไหม
โอ้มา
พี่โก้ก็มานะคะ น้องอันก็อยู่ พี่ยิปก็อยู่นะสุดถ่ายวิดีโอให้นะคะน้าเบลไปไหนไม่รู้น้าเบลอยู่ในบ้าน ร้องเพลงเนาะ
ร้องเพลง
อ่ะ3 4
Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you เอาอีกรอบ Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
birthday Happy birthday
Happy birthday to you
อ่ะอธิษฐานแล้วเป่า
เอาเปล่า ไป เฮ
เฮ้เป็นเด็ก้ดีมีความสุขนะลูกนะ
งั้นเป่าไหมอันนะ
คนเก่งของแม่
อันซ้อมปั่นไหม
ไม่ให้น้องอันซับอ่ะ
อ่ะให้น้องอันเป่าหน่อย
อัน
อันนึง
วันเกิดน้องอันน้องอันเป่าไม่เป็นเลย
ให้น้องอันลองเป่าสิ ปีหน้าน้องอันจะได้เป่าเป็นอ๋อไม่ใช่แล้วเราก็ต้องเอาเยอะอ่ะน้องอันเป่า
อันเป่า
Happy birthday to you อ่ะเป่า
Day to you เป่า
ไอ้อะเปาะไอ้อะเปาะ
เอ้
เอ้ยไออีไออีนี่นี่นี่
ยอีก โอ้ยอีก
เอาอีกให้มันดับ เย
เอ้
้
ย